สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา แนะนำเกี่ยวกับรูน Wave Roll นะครับ จะมาแนะนำวิธีการใช้งานข้อดี อะไรต่างๆให้นะครับ แต่เน้นย้ำนะเป็นรูนที่แบบต้องมีนะครับ ทุกคนต้องใช้นะรูนนี้ เป็นแบบพื้นฐานเลยนะ มันช่วยได้เยอะมากผมว่าสำคัญกว่ารูนอื่นๆด้วยนะ เผื่อนี่สำคัญกว่าพวกรูนสีอันสุดท้ายซะด้วย ไงก็ต้องมีนะรูนนี้ไงก็ต้องใส่ เป็นรูนที่ดีมาก น่าจะดีที่สุดละ เอาละครับ เราก็จะมาสาธิตวิธีการใช้งานรูน Wave Roll นะครับ อย่างแรกก็ถ้าเรากด shift เนี่ย ถ้าเราวิ่งแล้ว shift อะมันจะแบบไม่เสีย stamina นะ มันสามารถกลิ้งได้เรื่อยๆเลย เนี่ยมันจะช่วยแบบช่วยให้เราแบบเล่นแบบยื้อไฟได้นานขึ้นนะครับ เล่นได้แข็งขึ้นนะ อันดับแรกเราก็ต้องแบบเซตพื้นฐานเราใหม่นะ ทุกครั้งที่เรากด shift อะเราต้องกลิ้งทีหนึ่งนะกับ shift ทีหนึ่งกลิ้งทีหนึ่ง shift ทีหนึ่งกลิ้งทีหนึ่งเนี่ย มันจะช่วยแบบยืด stamina เราได้นะ กว่าเราแบบมาได้ไกลมากนะจริงๆเวลาเราหนีอะไรเงี้ย มันได้ไกลมากอะสี่ มันจะได้สี่ทีเลยนะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของมันก็เวลาสมมติเรา dash หมดใช่ไหม เนี่ยมันก็จะสามารถกลิ้งได้อีกทีนึงนะแบบไม่ต้องแบบถ้า dash ขึ้นดอดแดงเงี้ย เราก็ยังสามารถไปต่อได้ เนี่ย เนี่ย สามารถแบบช่วยให้เราเวลาเราโดน F ศัตรูหรืออะไรเงี้ย สมมติวาด้า F
借你一盏烛光。
สมมติมาตาลี F อย่างเงี้ย เวลามันโฮเงี้ยมันโฮแบบบางคนเขาไม่ไม่ได้ปล่อยไวอย่างเงี้ย
是他是胜利。
ว่าคนเจอศัตรูบางคนเขาแบบไม่ได้ตีข่าวนะเขาแบบโฮ F อย่างเงี้ย
让我
เราก็เลือกที่จะแบบ
吗？暂时不用。
กลิ้งได้นะ dash ทีหนึ่งกลิ้ง dash ทีหนึ่งกลิ้งถ้าเรามุด dash เงี้ย เรา dash แบบ แบบเงี้ย dash แบบปกติเงี้ย มันอาจจะแบบหมดไวได้นะ เราทำเงี้ยมันจะแบบอย่างน้อยอ่ะ dash เรายังจะยังไม่หมดนะ แต่ F ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็คือต้องปล่อยมาก่อนละ มันโฮได้ไม่ได้นานขนาดนั้นนะ เราก็กลิ้งทีหนึ่ง dash ทีหนึ่งกลิ้งทีหนึ่ง dash ทีหนึ่งทำอย่างเงี้ย จนกว่าแบบศัตรูจะ F มาเงี้ยอย่างวอลด้าเวลา ulti
那海的力。
บางคนเขาแบบไม่ได้ปาเลยเงี้ยเขาจะจะโฮน้ำไว้เงี้ย เฮ้ยถ้าเราแบบไป dash dash อย่างเงี้ยคือแบบ เอ๊ะ dash เราก็จะหมดแหละเราก็อาจจะโดนปาได้มันได้แค่สามที เงี้ย มันได้แค่นี้แหละ โอ้ย คือเรา dash เราหมดก่อนแน่ถ้าเราแบบ dash อย่างนั้น เนี่ยเราได้โดนน้ำป่าได้นะ บางโดยโดนตัวอื่นเอ้ยศิลาอันติ
我要在这里掀起大海的波涛。
ฮาดิบินอย่างเงี้ย
我并不因
คือแล้วถ้าเราแดดแบบรัวๆเงี้ยมันก็จะหมดไวนะ
哦。
อย่างโดนไฟไล่อย่างเงี้ยโดนเสือ
爷爷，我叫胡为。
ไม่ว่าจะโดนอะไรมันกันได้หมดเลยนะอูเชนอย่างเงี้ยปักดาบก็กันได้
二气。
โดนยักษ์เอยโดนเฟอร์เรียยิงเอย
本姑娘叫唐舞桐，
โดนโยโตก็หลบได้นะ
尽一切污秽。
ค่อยๆทำมันเงี้ยแดดไปเรื่อยๆ อย่างแรกเราต้องแนะนำพื้นฐานก่อนนะมันแบบแดดมันจะมีแบบหลายวิธีนะ อันนี้แดดปกติเอยแดดสั้น แดดสั้นมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย อย่างแรกเราจะแบบกิ้งแบบปกตินะคือเราแดดชิปทีหนึ่งใช่ปะเราก็กิ้ง แต่มือใหม่อาจจะแบบทำไม่ติดนะเพราะแบบมันจะชอบแบบติดเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยจะชอบติดเป็นอย่างเงี้ย ผมก็เข้าใจนะตอนแรกๆผมมาผมก็ใช้ผมก็ออกไปเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน คืออย่างแรกเราต้องแบบมีวิธีการใช้ของมันนะรูน วิธีง่ายก็คือ อย่างแรกคือเราต้องกดแบบทิศทางค้างไว้นะ เวลากดสมมติผมกด W เงี้ยกดชิปทีหนึ่งแล้วก็กิ้งอะเราก็อย่าเพิ่งปล่อยตัว W นะหรือตัวทิศทางที่เรากดไว้ ว่าจะไปด้านขวาเงี้ยผมก็กิ้งกด D ค้างไว้ได้ เราปล่อยอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยถ้าเราปล่อยแล้วกดเป็นสองจังหวะมันก็จะแบบยัดรัวๆ มันต้องกดแบบแช่ไว้นะ น่าจะง่ายสุดละ อีกวิธีหนึ่งก็คือแบบกดแบบปล่อยเลยก็ได้นะ แต่แบบ ต้องกดแบบห้ามกดย้ำอีกทีหนึ่งอะปุ่มแบบปุ่มทิศทางอะ ผมว่ามันยากเกินนะมันจะ control ยาก เพราะมันจะไปแค่ด้านหน้าอย่างเดียวเมื่อเราจะไปด้านหลังเนี่ยมันก็จะกิ้งไปด้านหน้า เนี่ย แต่มันจะยากนะผมว่าแบบกดค้างน่าจะง่ายกว่า กดค้างไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่ต้องปล่อยนะปุ่มทิศทางสมมติเราจะไปขวาแล้วก็กดขวา เปลี่ยนมาซ้ายแล้วกด คือมันก็แบบเรียกได้นะแบบ ถ้าถามว่าอยากจะกิ้งรัวๆ แบบทำอย่างนี้ อันนี้เราต้องเปลี่ยนวิธีก่อนนะเปลี่ยนวิธีแดชของเราให้มันเป็นแดชสั้นนะแบบแดชคือเป็นแดชวิ่งอะ เนี่ยให้มันแดชแล้วมันวิ่งอะถ้าแบบชิปปกติอย่างเงี้ยมันจะไม่วิ่งนะมันจะเป็นเดิน เนี่ย ต้องกดชิปค้างมันจะวิ่ง บางคนกดชิปค้างแล้วเป็นแบบวิ่งค้างไปเลยเราก็ต้องไป setting ก่อนนะ บางคนแบบไม่ได้ปิดไว้มันก็จะเป็นแบบวิ่งอัตโนมัติให้นะเนี่ยถ้าเป็น auto run เนี่ยต้องปิดไว้ ถ้าเปิดไว้ มันก็จะกดค้าง เนี่ยมันก็จะเป็นวิ่งอย่างนี้ไป มันส่วนใหญ่เขาก็แนะนำให้ปิดกันนะมันจะไปใช้ combo อะไรได้ด้วย ปิดเนี่ยมันก็จะเป็นเนี่ย dash สั้น เนี่ยเราต้องแบบเป็นวิ่งก่อนนะถ้าเรา dash ปกติเงี้ยเราก็ต้อง dash สั้นทีหนึ่งให้เป็นวิ่งก่อนถ้าถึงจะกิ้งรัวๆได้ แต่ถ้าเป็น fight ปกติอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่ต้องกิ้งนะเราแบบ คือแบบถ้าเรายังสู้อยู่เนี่ยเราก็แบบแค่ dash ปกติอย่างเงี้ย dash ทีหนึ่งกิ้งทีหนึ่งก็พอละสำหรับตอน fight นะถ้าแบบสมมติเราจะหนีอย่างเงี้ยสมมติเราเลือดเรา low อะไรเงี้ยเราก็กิ้งรัวๆได้นะ คือเราแบบอีกฝั่งหนึ่งมีสองเงี้ยแล้วเราอยู่คนเดียวเงี้ยเราสู้ไม่ไหวเงี้ยเราก็อาจจะกิ้งรัวๆได้ กิ้งรัวๆบางทีมันหลบพวก skill ไม่ได้นะตัวมันไม่ได้เหมือน dash อะ dash มันจะแบบเหมือนจะตัวหายไปนิดนึงเงี้ย มันจะหลบพวก skill อะไรได้ กิ้งรัวๆบางทีมันอาจจะโดน skill ได้นะ สมมติเวลาอีกฝั่งตรงข้าม F หรือฝั่งตรงข้าม ulti เงี้ยก็แนะนำให้เป็น dash ทีหนึ่งแล้วกิ้งทีหนึ่งเดียว เนี่ยทำแบบนี้น่าจะคุ้มกว่ามันแบบเสี่ยงโอกาสที่จะโดน damage อะมันน้อย ถ้าเราแบบกิ้งรัวๆเงี้ยศัตรูมันจะจะฟันเราโดนนะอย่างพวกน้ำเอยปลา บัตเตอรี่ F อย่างเงี้ยมันก็จะโดนเราได้นะ เพราะตัวมันไม่ได้หายไปนะขอแค่อีกฝั่งหนึ่งแบบ กะระยะที่โดนตัวเราได้เงี้ยเราก็จะโดน skill นั้นเลยแต่เน้นย้ำนะมันต้องมีนะ rune เนี่ยผมว่า จากใจที่ลองไปเล่นมาแล้วแบบไม่มีนี่คือแบบเล่นไม่ได้เลยนะ แบบมันเลี้ยง stamina เราได้นะถ้าเล่น fight ปกติเนี่ย dash เราแทบจะไม่หมดเลยนะ คือแบบมันจะแบบ dash เราก็จะมีแบบ พอเหลือแบบ เก็บไว้สำรองตลอดเลยอะ เนี่ยมันไงก็ใช้แต่แทบจะไม่หมดอะถ้าแบบไม่ได้ใช้เปลืองจริงๆอะ อย่างฝั่ง ulti อย่างเงี้ยเราก็จะเล่นแข็งขึ้นแบบสมมติอีกฝั่ง ulti มาเงี้ย คือเราก็ยังมีแบบโอกาสรอดสูงมาก ถ้าแบบไม่ได้โดนฝั่งตรงข้ามกลุ่มเยอะอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยื้อเวลาเราได้ บางทีแล้วเราหนีออกจากตรงนั้นได้เงี้ยเราก็สวนได้ แต่บางคนแบบไม่มี rune เงี้ยคือแบบ dash แป๊บเดียวก็หมดละ เนี่ยผมเปลี่ยนเป็น talent แบบไม่มี dash นะดูถ้าแบบ dash เนี่ยคือหมดละไปไหนไปทำอะไรไม่ได้แล้ว แดงเผือกละ dash คือมันหมดไวมากนะ เนี่ยไปไหนต่อไม่ได้ละต้องสลิงอย่างเดียว บางทีเราสลิงเงี้ยเราก็โดนอีกฝั่งเกี่ยวง่ายคือเราก็โดนข่าวโดนอะไรต่อ ตัวเราจะไม่ฟรีนะ ถ้าเรากิ้งเงี้ยตัวมันจะฟรี
龙王在哪里都是龙王。
เนี่ย ตัวมันก็จะช่วยอะไรได้เยอะเลยนะ คือมันเล่นได้นานมากนะ ยิ่งถ้าเป็นตัว sup เนี่ยผมแนะนำแบบต้องมีนะคูรุมิเนี่ย คือแบบโอ้โหได้ใช้แบบใช้บ่อยมากนะ เวลาโยงสายแบบมีคนมาไล่เราเงี้ยจะมาตีเราเงี้ย เราก็แบบสายไว้ได้ สายไว้อย่างเงี้ย ไอ้ ชุบเพื่อนเลยเราก็กิ้งเงี้ยเวลามีคนไล่เรา แล้วก็ dash กิ้งไป dash กิ้งไปกิ้งรัวๆไปบ้าง dash กิ้งบ้าง ทำเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าเพื่อนเราจะขึ้นหรืออะไรเงี้ยมันก็ช่วยยืดนะเวลาเราได้นะ
就要去冒险了。
ถ้าเกิดเราแบบเอ๊ะไม่มีอย่างเงี้ยคือแบบเรา dash สองสามที เนี่ยคือหมดละเราก็โดนข่าวละคือเราต้องโฮฟ้าละถ้าเรา dash เราหมดอะ เราก็ต้องยืนโฮสู้เงี้ย ไอ้ฝั่งหนึ่งปล่อยฟ้ามาใส่เราเงี้ยคือเราก็โดนนะคือเราไม่มี dash ถอยละ เราก็เลือกได้แค่แบบเอ๊ะเราจะปล่อยฟ้าหรือเราจะ parry หรือเราจะแบบ จะโฮเงี้ย ซึ่งเราไม่มี choice ที่จะ dash ถอยละ ก็ถ้าฝั่งหนึ่งลุมเราสองอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่มี dash เนี่ยเราไม่มี dash เราก็แบบทำอะไรไม่ได้แล้วก็ได้แค่ยืนโฮฟ้านะ เกิดอีกฝั่งหนึ่งปล่อยมาแล้วเราไม่ได้ parry หรือ parry ไม่ทันอย่างเงี้ยคือเราก็แบบอาจจะหายไปได้เลยนะช็อตนั้น บางคนแบบเล่นแล้วหายไปเงี้ยก็อาจจะแบบ ช่วยได้นะ rune เนี่ย บางคนก็รู้แหละว่าเอ้ย rune นี้คนก็ใช้กันนะมันเป็นแบบพื้นฐานแต่บางคนอาจจะแบบไม่ได้ใช้งานบ่อยอย่างเงี้ย ก็ต้องแบบเน้นย้ำให้เป็นทุกครั้งเลยนะทุกครั้งที่ dash ก็ต้องกิ้งทีนึง dash ก็ต้องกิ้งทีนึง ทุกครั้งที่ dash จะต้องกิ้งแล้วแบบมันจะ save stamina ได้นะ เนี่ย แน่นอนเลยสมมติเราจะไปฟันศัตรูอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องกิ้งก็ได้ก็ dash ปกติแล้วก็ฟัน dash ไล่ศัตรูเงี้ยก็ฟันปกติไม่ต้องกิ้งก็ได้ แล้วแบบช็อตที่เราจะยื้ออย่างเงี้ยเราก็ถอยมาอย่างเงี้ย สมมติช็อตเราจะถอย เราตีแล้วก็ dash ตีปกติได้ไม่ต้องแบบไปกิ้งอะไร อย่างหนึ่งมันก็ใช้กับตัวนี้ได้เลยนะไวเปอร์ เวลา ulti อ่ะ
阴极真神，
คือมันจะไกลมากนะเวลาไล่อ่ะ
熟悉的感觉。
มันอยู่ตรงนู้นนะเนี่ยผม ulti ไป กัดทีหนึ่งกิ้งทีหนึ่ง dash ทีหนึ่งกิ้งทีหนึ่ง dash ทีหนึ่งกิ้งทีหนึ่ง
喜欢看你们爆头。
คือแล้วปุ่มทิศทางอะคือเรากดค้างไว้เลยนะ แบบไม่ต้องปล่อยเราก็กด shift ไว้
阴极真神。
ก็แค่ shift รัวๆเนี่ยกด W ค้างแล้วก็ shift รัวๆมันไปได้ไกลมากนะ เกมแบบแทบจะการันตีโดนตัวหนึ่งเลยนะถ้าแบบไม่ได้มีสิ่งก่อสร้างอะไรเงี้ย
又一个面对阴极真神的恐怖。
คืออีกฝั่งหนึ่งมันหนีเราแบบยากอยู่แล้วอะ นอกจากมันจะแบบจะ จ่าย skill จ่ายอะไรอย่างเงี้ย คือมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหนีเรา เนี่ย
我喜欢看你们爆头。
มันไกลมากนะ ประมาณกี่เมตรอะถึงอะ มาหกสิบเมตรเนี่ยยังได้นะ เนี่ยคือมันไกลมากอะ อย่างน้อยคนเล่นหนิงก็ต้องทำทำให้แบบชินนะ
熟悉。
มันช่วยได้เยอะเลย
我喜欢看你们抱头鼠窜。
ประโยชน์ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นตอนโลนะแบบเราก็ยื้อไฟได้เงี้ยเราไม่ตาย เราก็กิ้งไปถ่วงเวลาฝั่งตรงข้ามไปรอให้เพื่อนเรามาช่วย แล้วก็กิ้งลงไปกิ้งไป จัดไปบ้างกิ้งบ้างเงี้ย สลิงมันเหมือนเหมือนจะปรับมาแบบแก๊ปไม่ติดด้วยนะตอนกิ้งอ่ะถ้าแบบไม่โดนจังหวะดีๆอย่างเงี้ย คือมันแก๊ปแล้วแบบสลิงมันไม่ได้ล็อกตัวให้ ตอนกิ้งรัวๆนะ พวกคุรุมิอย่างเงี้ยเวลาอันติอย่างเงี้ย
试图
คือเราก็แบบ
很好。
อันติแล้วแบบสมมติเราลงเงี้ยเราก็แบบอยู่ในวงเราก็กิ้งอยู่ในวงมา รอให้แบบเกาะเราขึ้นเกาะเราขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็แบบมาเล่นปกติได้ บางทีถ้าเลือดเราน้อยเงี้ยเราเล่นปกติเงี้ยเราแบบอาจจะโดนแบบฟ้าเดียวอาจจะไปได้เงี้ยเราก็กิ้งอยู่ก่อน บางทีอีกฝั่งนึงจ่ายอันติมาเยอะเงี้ยเราก็กิ้งอยู่ในวงเราไป มันก็จะช่วยเราได้อะช่วยยื้ออะไรเงี้ยซี่ผิงเลย ทีเราซี่ผิงอันติหนึ่งมา
都充满了阴阳之力，可以放心。
เราแบบเลือดไม่พอเลือดเหลือไม่เยอะเงี้ยเราก็อันติไป
道
แล้วก็กิ้งรอให้เลือดเราขึ้นมาก่อน
妙
รอเลือดเราขึ้น เลือดเราขึ้นปุ๊บเนี่ยเราก็แบบเอ้ย เลือดเราพอเล่นละแล้วก็แบบเล่นปกติได้ไปโฮฟ้าเอยอะไรเอย บางทีเราเลือดน้อยอีกฝั่งปล่อยฟ้ามาทีเดียวเราอาจจะตายได้เงี้ย แบบโดนข่าวไม่กี่ทีก็ตายเงี้ยเราก็อาจจะกิ้งก่อนกิ้งก่อนเล่นยีไป
没事，
หลักพื้นฐานก็น่าจะมีแค่นี้นะ
一切都会慢慢好起来。
ส่วนรูน talent เนี่ยเดี๋ยวผมจะแบบมาจัดให้ อีกทีคลิปหน้านะ talent แบบทุกตัวละครเลยนะแต่ส่วนใหญ่มันก็จะแบบไม่ได้ต่างกันเยอะนะ talent แต่ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ให้ ก็น่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไม่น่าจะมีอะไรละเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าครับ